สวัสดีครับ มาพบเจอกับบอลบุ๊กนะครับ วันนี้
เปลี่ยนแนวกันบ้าง
เปลี่ยนแนวออฟโรดลุยป่านะฮะ คือคันนี้ เจอปัญหา ขึ้นเขา แล้วขึ้นไม่ไหวกำลังรถไม่มี
ใช่หนึ่งตลอดทาง
เกียร์หนึ่งตลอดทาง
ยาวๆโหช้า
ขึ้นเขานี่ขึ้นแบบ แม่ฮ่องสอนเชียงรายนะฮะ
เข้าป่าแล้วครับ
เข้าป่าอย่างเดียว ของเต็มหลังรถ คนนั่งไปอีกสี่ห้าคน
มาดูล้อยางครับหนักด้วย
คันนี้เป็นโตโยต้าตัว
ฟอร์ดไรเดอร์
สปอร์ตไรเดอร์เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เขามันเร็ว
ใช่เครื่องนี่เดิมๆเลยครับ
เครื่องคันนี้เดิมๆเลย
ล้อยาง บี เอฟ
ใช่ ตัวนี้ยาง บี เอฟ นะฮะล้อขอบสิบหก
อ่า แนวเข้าป่ายังหล่อเลยวะ
แนวเข้าป่า
ถ้าใครชอบแนวนี้
หล่อโคตรเฟี้ยวอ่ะ แนวลุย
รถยังไม่แรงอยู่เข้ามาได้
ครับ เดี๋ยวนี่ ไปถามเจ้าของดูบุ๊กไปพาไปถามพ่อดูเป็นไงรถนี
ไปเราไปตามพ่อดีก่ว่า
นี่
พ่อสวัสดีครับ
นี่ครับ
บอกอาการรถหน่อยรถมันเป็นยังไง
มันอืดขึ้นเขาไม่ไหว อื้อมาก
นี่มากเลยมาให้ลูกชาย
อืม ให้ลูกชายแก้ไขหน่อย
แก้ไขหน่อยเดี๋ยวไปลองกันครับ
ไปลองเลย
โอเค
ไงสวยไหม โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องแนวนี้แล้วนะ
อ่ะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครับ ก็ จูนกล่อง จูนกล่องใหม่ อ่าเป็นกล่องติดตั้งกล่องเนี่ยครับใบเดียวเลย
ติดตั้ง
ใบเดียวเลยเห็นเปล่า ย้อนแสงไหมอ่ะข้างล่างหน่อย
ไปเดียว
อ่าอันตบูท ใบเดียวเลย เก้าพันเก้า แรงขึ้นไหมเดี๋ยวมาดู การขับการ ยังไงพี่วันข้างล่างบ่า
ได้ครับได้ นี่นะฮะนี่วันนี้ขอลุยหน่อย โอ้โห
โอ้โห พุ่งเลยล่ะ
แม่ ต่างจากเดิมเยอะเลยเอาละครับลุยแล้วนะครับโอ้ยยังไงครับ
โอ้ยเบาเบา
นี่ครับมือเปล่าอัพรถต้องอย่างนี้เลย นี่นะครับนี่นะครับ ยอดครับโอ้โห
โอ้
นี่ครับทุ่งนาท้องทุ่งนา
เอานะ
ลุยได้สบายสบายกำลังมีลมมีนะครับไม่ติด
ลมไม่ไม่ติดนะครับ
มีกำลังเยอะมากเลยรถวันนี้ออกแนวลุยเว้ยวัยรุ่น
ค่อยๆค่อยๆอ่ะข้ามคันนานู่นเลย ค่อยๆหยด
มีร่องน้ำหรือเปล่า ข้ามคันนาเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามคันนาไปฝั่งนู้น ลุยๆไม่มีร่องน้ำสบายไป
เดี๋ยวขอ อ่าอ่า
อ่าไปนะฮะ
เปลี่ยนโหมดก่อนเมื่อกี้โหมดหนึ่งเหรอเนี่ย
เมื่อกี้หมดหนึ่งเหรอ
เออ
อุ้ยนานี่เขาไถด้วยได้ด้วยเหรอ
ไปได้ไหม
ได้มาลองดูดิโอ้โหรถทำมาต้องแรง โอ้โห
โอ้โห
สบายมาก โอ้โห
ไปดู ไปดีกว่าปะ
ได้ได้ได้ครับได้
ต้องโฟไหม ต้องโฟไหม
ขอปรับโฟนไงอ่ะผมไม่เคยขับด้วยขับแต่แม่งแบ็ค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขับทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวดูดิ
เอาทางนู้นดีกว่า ต้องเข็นโฟแล้วมั้งเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า ได้เข้าทางเดิมทางเดิม
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ลองเดิมนี่ อันนี้ขับสองครับ
ขับสองครับตอนนี้ขับสองอยู่
ใช่ตอนนี้ขับสองอยู่
อ๋อลองเดินอยู่โน่น
ใช่
โอ้โหแม่งชันมากเลยนะ
ชัน
ต้องโปรแล้ว โอ้ยสบายมาก
โอ้โหมีกำลังครับ
โอ้โหสบายมากเลย
โอเค
โคตรมันเลยอ่ะ เนี่ยครับแนวขึ้นเขาสบายๆนะ
ใช่แม่งโคตรชันเลยเมื่อกี้
โอ้โหแม่งแบบอย่างเงี้ย ตั้งฉากอย่างเงี้ยแม่งขึ้นมาได้ไงวะ
เออ
โอ้โหเดี๋ยวต้องจัดแล้วรถรุ่นนี้นะเข้าป่ากันบ้างพี่น้อง
ได้
เอาใครสนใจติดต่อ
อ่ะลงข้างล่างไปคุยกันก่อน
อ่ะไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มุมนี้มุมนี้ ช็อตนี้เลย มุมร่มหน่อย
อ่า
เอาละ เออ
แม่งถ้าเดิมๆนี่อยู่ยากเลยเมื่อกี้
เดินอยู่ยากแน่
จบ ทุกรูปแบบ โคตรมัน
จะแนวไหนเราได้หมดเขาบอก
ใช่ ใช่ รถคันนี้ เดิมๆมาไม่มีกำลังถ้าเป็นเจอทางเมื่อกี้ เรียบร้อยแน่นอน
ไม่มีทางขึ้นได้แน่นอน
ใช่เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดโฟนะเพราะอะไรใส่ไม่เป็น <laughs> ขับสองแล้วเมื่อกี้โอ้โหทาง
เออ ทางไม่โหดร้ายมาก
เออแล้วก็ลืมบอกลืมถามเจ้าของว่าใส่โฟไง
เออ
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะเทสรถแนวไหนมา
อี พี หน้ามันต้องเฟี้ยวกว่านี้เป็นรถรูปแบบไหนติดตามในบอลบุ๊กนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ